ค่ะน้องรวงข้าวค่ะ
น้องมังกรครับ
วันนี้น้องรวงข้าวกับน้องมังกรอยู่ที่ สมุยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่พักค่ะ
มาเล่นนะ
มาเล่นน้ำด้วยค่ะสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ
อยู่ที่
เดี๋ยวไปดูตู้เสื้อผ้ากันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรองเท้านอนอันนี้ก็เป็นรองเท้าแตะนะคะ แล้วก็มีห่วงยางอันนี้เป็นชั้นวางและของนะคะ น้องชอบเลย
ปิดประตูให้น้อง
นี่ ผู้ชายแม่เขาไม่เอาออกมา
แต่
นี่นะคะ
เดี๋ยวก็จะย้ายที่เขาจีย
ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะทางนี้นะคะก็จะเป็น
จี ชูบาบา คูเยีย
อ่างอาบน้ำนะคะดูสิคะมีผ้าเช็ดตัวให้หนึ่งผืนนะคะ
โฮ ฮายี
ฝักบัวนะคะมันไม่ใช่ฝักบัวค่ะที่เป็นน้ำและข้างในนี้ก็จะมีโถค่ะ นี่นะคะโถ ถังขยะด้วยนะคะ ถังขยะเป็นสีเงินแล้วก็อ่างล้างมือจิ๋วค่ะ เอาในห้องน้ำก่อน นี่นะในห้องน้ำนี้ก็จะมีไม่มีอะไรนะคะ ก็มีที่ฝักบัวแล้วก็ที่นั่งรอนะ นี่นะคะมีสบู่ด้วย นะคะ เนี่ยอ่างล้างมือจิ๋วค่ะจิ๋วมากๆเลย แล้วก็นี่แล้วก็ ผ้าขนหนู แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็น้ำดื่มช้างนะคะสอง แล้วก็มีแก้วน้ำให้อย่ายุ่งสิ เดี๋ยวแตกนะ นี่นะคะ เนี่ยเป็นโต๊ะนะคะตรงนี้ นี่นะ
โต๊ะทำงานใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่
Vana Belle a Luxury Samui ค่ะ
วันนาเวลอะไรเชอรี่สมุยค่ะ
มา จ๋า ปอปอนั้นทำให้มันเปียกได้เพราะว่าตอนกลางคืนเราต้องใช้อีกเหรอ
ตอนนี้ก็จะเป็นเตียง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเตียงนะคะ แล้วก็โซฟาค่ะนี่ค่ะ คุณพ่อนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะ
อย่า
แล้วก็ทีวีค่ะ
เย่เย่
นี่นะคะ
เย่
มีช็อกโกแลตน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ผลไม้ชิ้นนะคะ ไม่ใช่ผลไม้โต แล้วก็เป็นคุกกี้นะคะ แล้วก็จาน นะคะ นี่เป็นน้ำนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นที่ชงกาแฟนะคะไม่สูงค่ะ ก็จะเป็นแก้วกับช้อนด้วยนะคะ แล้วก็จะเหมือนเกะเลยอันข้างล่างนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มนะคะเยอะเลยค่ะ
น้องลงมาตรงนี้แล้วนะ
นี่ค่ะน้องสวรรค์แมงกะพรุนตรงนี้มันเหมือนเก๊ะเลยตรงนี้ก็เป็น ตู้เย็นนะคะคุณแม่เปิดให้ดู
ป้าตรงนี้ตกเจ็บไหม
มีนมโฟโมหนึ่งกล่อง นี่นะปิดนะคะ แล้วก็จะเหมือนเก๊ะเลย
ยังหนูระวังอ่ะ
เป็นเก๊ะนะคะอุ้ย โอ้โห สวยอะ่ะ มีขวดโหลด้วยนะคะ โอ้อันนี้นะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ
เอ๋
นี่นะเปิดไหมคะ นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวสีน้ำตาลค่ะแล้วก็ราวตากผ้านะคะแล้วก็ นี่นะไม่สูงมากเท่าไหร่ค่ะอาจจะมอง
น้ำบี
ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงรอนะคะ
น้ำบี น้ำบี
นี่นะคะ
น้ำบี
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะเอาไว้ทานขนมทานขนมนะคะทานขนมทานขนมนะคะตรงนี้ก็จะมี นี้มาถ่ายภายนอกของห้องพักนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะอันนี้มาที่ทะเลนะคะ
มาที่ทะเล อันนั้นคือทะเล
เป็นทะเลอยู่แล้ว
เราจะพาไปดูค่ะ เราจะพาไปดูนะคะอันนี้เป็นทะเล
เรามาดูดินทะเลกันนะคะตั้งใจว่าจะมาเก็บหอยค่ะ ใส่เข้า โอ้ใส่เข้าไปเลย เราดูดิน น้องมังกรน้องเราเรียก
หอยเล็กนิดเดียวเลย หอยเยอะมากแต่มันเล็กมากเลย โอเคครับมาเก็บของปอเลย นี่นะ เก็บอัน
นี่นะคะอันนี้นะ หาต่อนะคะ
ก็อยู่ค่ะ จีจี้ จีจี้เราเก็บหอยนะเก็บเอาสวยๆนะคะ นี่นะ ได้สามารถละค่ะโฟกัสโฟกัส มาใกล้ๆนี่นะคะ ลมแรงทำให้หอยกระเด็น นี่นะคะ อันนี้เป็นหอยสีน้ำตาล นะชมพู มีแต่หอยตัวเล็กๆเปลือกหอย ที่เก็บหอยจริง ก้อนหิน อันนี้ก็อยู่ที่สระน้ำลึกลับนะคะ ก็คืออันนี้ไม่มีใครเห็นเลยค่ะเป็นสระแค่นี้ค่ะ น้ำตกเนี่ยค่ะมันมีเสียงน้ำไม่ได้เฉยชุดว่ายน้ำมา
ลื่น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 ไม่เป็นไร
สามารถเปียกตัวได้
ไม่เป็นไรลื่นถึง เดี๋ยวให้เสีย ไปเดินฝั่งนี้
เปียกได้ไหมป๊าป๊า เจ็บพี่อ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
คลิปยังไม่จบนะคะเล่นน้ำต่อนะคะ คลิปจบแล้วค่ะแต่คนละคลิปกันนะคะเย็นมากๆเลยค่ะ ว้ายกลัวตก ไอ้ยา นี่ค่ะ พี่ไม่กลัวแต่น้องกลัว น้องลองปล่อยตัวตามสบายสิคะ
ไป
นะคะ
มังกรใส่ห่วงยางด้วยลูก
ก่อนครับใส่ห่วงยางด้วยครับอย่าจมมาว่ายน้ำถ่ายรูปกันเร็ว เอาไหมครับอย่าก่อนนะ พี่ปล่อยไม่ได้ น้องใส่เร็ว ช่วยพี่ช่วยไหม น้องลงเลยจับมือพี่น้องไม่กล้านะคะ ไม่เป็นไรน้องปล่อยตัวตามสบายถ้าน้องกดยิ่งกดมันยิ่งจมเข้าใจไหมครับ นี่นะคะ นี่ค่ะ น้องไม่กล้า
ค่ะ
น้องไม่กล้าเหรอมาเดี๋ยวพี่จับมือพี่นะ น้องจะยืนเล่น ไปเร็วจับมือพี่เราเดี๋ยวพี่พาไป เอาไหม วันนี้พามาทานมื้อเย็นนะคะสั่งพิซซ่าเด็กค่ะดีมันนี่ด้วยนะคะ
สอบเด็กขอบ
นะเขาให้หั่นนะคะ เอา เก็บนะคะ ใช่มาก
นี่ดูเรานะ เรียนโลกินยังไง อย่างนี้เลยยินโลกินอย่างนี้
ไม่
เรียนโลกินอย่างนี้เลยจริ
อันนี้สำหรับแกกินซีฟู้ด
งๆ
เหรอ
ไม่เป็นไรได้ละ
จริง
มันไม่โต๊ะมันแค่
แก้ว
เดี๋ยวจานกินซีฟู้ดก็มาจานใหญ่
ช้อน อันนี้เอาไปต่อกันค่ะตอนแรก หยุดเรียนมาเที่ยวนะคะ วันนี้น้องรวงข้าว
น้องมังกรก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย